NFT คืออะไร ทำไมจึงเป็นทางที่น่าสนใจสำหรับศิลปิน และถ้าเกิดเราสนใจจะซื้อ digital art ต้องทำอย่างไรบ้าง
The Secret Sauce. Executive Espresso.
NFT คืออะไร ทำไมจึงเป็นทางที่น่าสนใจสำหรับศิลปิน และถ้าเกิดเราสนใจจะซื้อ digital art ต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้อยากชวนคุยกันเรื่องนี้ครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยได้ยินคำว่า NFT เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วผมเองก็สนใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าถ้าเกิดผมจะทำ NFT เองเนี่ย มันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ก็เลยชวนน้องนัทปณชัยอารีเพิ่มพรมาคุย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เคนสวัสดีครับ
ก่อนอื่นที่จะไปบอกว่า NFT คืออะไร เราเล่นเกมสนุกๆกันดีกว่า
อืม ครับพี่
เพราะว่ามันคือกึ่งๆงาน digital art อยู่แล้ว ผมอยากให้ทุกท่านเห็นความยิ่งใหญ่ของมัน ปรากฏการณ์ของมัน มูลค่าของมันละกัน มี ห้า ชิ้นงานที่เป็นผลงานที่ขายอยู่บนโลกของ NFT โลกของบล็อกเชน ผมให้เดามูลค่ากัน เอาภาพแรกก่อนภาพนี้
อืม
มันชื่อว่าอะไร ภาพอะไรครับ
The First five thousand Day ครับผม เป็นผลงานศิลปะของ Beeple ครับผม ระยะเวลาในการทำเนี่ยรวมทั้งหมดประมาณ สิบสาม ปี
อืม
ลองทายกันดูนะครับว่าขายไปได้เท่าไหร่
ย้ำอีกครั้งว่าคนที่ซื้อไปอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ได้ชิ้นงานชิ้นนี้ไปคนเดียว
ถูกต้อง
คนอื่นก็สามารถที่จะเอาชิ้นงานชิ้นนี้ได้ด้วย
ใช่ กด Save As ผมยัง Save As ได้เลยครับพี่เคน
นี่เรายังขึ้นมาให้คุณได้เลย
<laughs>
แต่เขาได้แค่ความเป็นเจ้าของซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อขายไปเท่าไหร่ครับสรุป
ถูก Authentic ใช่ครับผม ชิ้นนี้ขายไปรวมประมาณ หกสิบเก้าจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด พันล้านบาท
โอ้โห สองพัน กว่าล้านบาทภาพนี้นะฮะ
อืม
ทำให้ติดอันดับ top three อันดับที่สามของโลกของงานอาร์ตจากศิลปินที่มีชีวิตอยู่บนโลกในปัจจุบันนี้
ถูกต้องใช่ครับผม
อันนี้ไม่นับคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะ
ใช่ครับ
อันดับที่หนึ่งคือเจฟคูน อันดับที่สองคือคุณเดวิดฮอกนีย์
ครับ
เป็นงานชิ้นงานที่สาม ซึ่งเอาว่ากันตามตรงหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักศิลปินคนนี้เลยด้วยซ้ำ
จริงๆผม ผมยอมรับนะ ผมติดตามเขาใน ไอ จี ตั้งแต่แรกๆเลย
อ๋อ โอเค
แล้วก็เห็นว่า เฮ้ย ผลงานเขาขายไปบน NFT แล้ว กลายเป็นตอนนั้นต้องยอมรับว่าช่วงที่ตัว
อ่า
Beeple ขายผลงานชิ้นนี้มันเป็น take off กระแสของ NFT เลยนะ
อ่า ลองดูชิ้นที่สอง
มาเล่าต่อ
ใครน่าจะตามข่าวอยู่เป็นคลิปชาลีบิทมี
<laughs> Charlie. Charlie bit me.
น้องชาลีกัดนิ้วผม
เป็นภาพ ใช่ ฟ้องคุณแม่เด็กสองคนนะฮะ เอานิ้วไปแหย่ปากของลูก เออ น้องเขา แล้วก็บอกว่า
<laughs>
Charlie bit me โอ้ ถ้าเป็นคลิปเนี่ยใช่
เป็นคลิปไวรัล
เป็นมีม
ขายไปเท่าไหร่ครับ
เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบสามจุดแปด ล้านบาทครับ
คลิปคลิปเดียว โอ้ครอบครัวนั้นรวยไปเลยนะเนี่ย
ปีสองพันสิบเอ็ด
อ่ะ
ใช่
อันนี้เพิ่งล่าสุดไม่นานนี่อันที่สามครับ
ครับ
อันนี้เป็นมีมที่ทุกคนใช้กันเยอะมาก เป็นเด็กสาวหน้าตาน่ารักเลย แต่ว่ามันมีบ้านไฟไหม้อยู่ข้างหน้า Disaster Girl ใช่ไหม
สาวน้อย ผู้มากับความแบบหายนะ
อ่า
Disaster Girl นะครับผม โดยสาวในภาพก็คือ โซรอส ภาพนี้ขายไปประมาณ ห้าแสนสามหมื่นสี่ร้อยสามสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาท
โอ้มีมอันเดียว
มีมนี้มีมเดียว
แล้วทุกคนก็ยังใช้กันได้อยู่
ผมยังกด save มาไว้ในเครื่องได้เลย
<laughs> แล้วคนซื้อเอาไปทำไมอ่ะเดี๋ยวเรามีคำตอบต่ออันที่สี่
โอเค
อันนี้น่าสนใจและเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากจัดตอนนี้เนี่ยวันนี้เพราะมันเกี่ยวข้องกับงานของผม
ครับ ครับ
ผมไปอ่าน New York Times มา New York Times เขียนคอลัมน์ขึ้นมาคอลัมน์หนึ่ง เป็นคอลัมนิสต์ธรรมดาเลยฮะ
อืม
ที่ทำเรื่องเทคโนโลยีสมมติเป็นน้องนัทอย่างเงี้ย
อ่าครับ
แล้วก็เขียนคอลัมน์เรื่อง NFT มา
อธิบายปรากฏการณ์มัน
แล้วก็เอาบอกว่าผมจะขายภาพประกอบ
บทความนี้
บทความนี้แล้วลองเอาไปประมูลดู
อืม
ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าราคาจะขึ้น ตัวนักเขียนออกมาให้สัมภาษณ์ทีหลังว่า ผมก็คิดว่า ห้า ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์ก็เก่งแล้ว ไม่ได้สนใจว่าจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ขายไปเท่าไหร่ฮะ
ผมตลกนิดนึง ผมอ่านของเขาที่พี่เคนแชร์มาให้ผม คือเขาบอกว่าตอนแรกก็เข้านอน คิดว่าราคาคงขึ้นมา
อ่า
ห้าสิบ หรือ สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ปรากฏมันขึ้นทะยานไปแสนแสนหนึ่ง แล้วเปิดมาวันรุ่งขึ้นกลายเป็นราคาสุดท้ายคือ ห้าแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท ภาพประกอบบทความครับพี่เคน
นี่คือคอลัมน์ที่แพงที่สุดในโลก ผมมั่นใจว่ามีโอกาสเป็นอย่างนั้นแน่นอน
<laughs>
เราลองทำบ้างไหม
น่าสนใจนะครับ
<laughs> ถ้า Secret Sauce อยากทำทำอะไรดีครับ อ่ะเดี๋ยวเราเล่าต่อ อ่ะ
โอเค
อันสุดท้ายมาที่เมืองไทยบ้าง
เป็นรายแรกเลยครับ ในประเทศไทยที่ทำตลาด
ครับ
NFT ตรงนี้
ครับ ก็คือหน้าปกขายหัวเราะฉบับแรกการ์ตูนที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีตั้งแต่เด็กนะฮะ
อืม อืม เล่มนี้ตีพิมพ์เมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม พร้อมลงนามของคุณวิทิตอุตสาหจิตบรรณาธิการของขายหัวเราะในเวลานั้น ถูกขายไปในราคา สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านบาท
โอ้โห เห็นไหมฮะ ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ห้า เคสตัวอย่าง เอามาเล่าให้กับทุกท่านฟัง จะได้เห็นว่ามันมีมูลค่าที่สูงมาก
ครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เขาไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นั้นแต่เพียงผู้เดียวอย่างเดียว
ถูก
เขาอาจจะแพร่กระจายไปที่อื่นก็ได้ แต่เขามีความเป็นเจ้าของในตัวของมันแหละ แต่มันคืออะไร
มัน authentic อ่า
อันน่าสนใจ อ่ะ น้องนัทอธิบายหน่อย NFT คืออะไรครับ
NFT มันย่อมาจากคำว่า non fungible token ครับผม ผมเทียบง่ายๆอย่างนี้ก่อน fungible token เนี่ยก็คือเงินทั่วๆไป สมมุติผมเปรียบเทียบเป็น Bitcoin เป็น ethereum หรือเป็น เอ่อ Dogecoin อ่ะทุกอย่างเนี่ยมันมีมูลค่าของมันที่กำหนดแน่นอนอยู่แล้ว
ยู เอส ดี ทีอืม
คือต้องทดแทนด้วยกันและกัน อย่างเช่นเงิน ยี่สิบ บาท ก็ถูกทดแทนด้วยเงิน ยี่สิบ บาท
คือสมมติว่าผมมีแบงค์ยี่สิบ น้องนัทมีแบงค์ยี่สิบ มันก็คือ ยี่สิบ บาทเท่ากัน
เรามาแลกกัน คือ fungible
ผมไม่สนใจหรอกว่าแบงค์นี้จะเป็นแบงค์อะไรสวยงามที่ไหน
ใช่
โอเค อาจจะมีบ้างที่เป็น value พิเศษ
อืมอืม
ครบรอบอะไรกี่ปี
ใช่
แต่ว่ามันก็คือ ยี่สิบ บาท
อันนี้คือการเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ
อ่า ถ้าเห็นภาพ
อืมแต่สำหรับ non fungible token เนี่ย มันเป็นเหรียญที่มีมูลค่าเฉพาะตัวในแบบของมันเอง เป็นเหรียญดิจิตอลที่ไม่เหมือนใคร
ครับ
วางอยู่บนแพลตฟอร์มของตัว ethereum
อืม
อยู่บนบล็อกเชนนะฮะ
ครับ
ก็คือถ้าเปรียบเทียบเนี่ย สมมุติว่าในเชิงนี้คือ สมมุติมันเป็นเหรียญที่อิงกับผลงานศิลปะ
ครับ
มันก็จะมีมูลค่าที่ไม่สามารถมีสิ่งอื่นมาทดแทนได้
คือเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเป็นหนึ่งโทเค็น เขาเลยเรียกว่าโทเค็น
ครับ ครับ
ที่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนไปโทเค็นอื่นได้อีกแล้ว
ใช่
ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าหนึ่งโทเค็นนั้น
อืม
ตีมูลค่าออกมาเท่าไหร่
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นไอการที่มันมีลักษณะ NFT แบบนี้ออกมาครับ คนก็เลยมองว่า เฮ้ย มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมาก
อืม
ก็เลยเอามาใช้ส่วนใหญ่คือ ถ้าเหรียญนั้นมันมีมูลค่าเพียงหนึ่งเดียวในโลกบล็อกเชน
ครับ
ต้องเล่นกับสินค้าหรือของที่มันมี value
คุณค่าทางใจ
เขาเอาไปใช้กับอะไรบ้าง
ในเชิงเปรียบเทียบครับผม NFT เขาจะเปรียบเทียบกันกับพวก digital art ครับผม ได้หมดเลยทั้งภาพถ่าย ภาพวาด งานศิลปะ วิดีโอ ไฟล์ GIF เพลง
อืม
ดนตรี หรือแม้กระทั่งพวก skin เกม skin ในเกมนะฮะ การ์ดเกม
อืม
คลิปวิดีโอ มีม ทุกอย่างที่มันอยู่บนโลกดิจิทัล
ได้หมดเลยทุกอย่างที่อยู่บนโลกดิจิทัล
ได้หมดเลย
แม้แต่ทวีตของคุณแจ็คดอร์ซี่
ใช่
ผู้ก่อตั้ง Twitter
ทวิตแรกของแจ็คดอร์ซี่ครับผม
ก็ขายไปมากกว่า สอง ล้าน
ถูกต้อง
เหรียญสหรัฐ
Just setting up my tweet เนี่ย ขายไปประมาณ สองจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ต้องบอกอย่างนี้ อธิบายอีกครั้งว่า NFT มันคือระบบนะ มันคือวิธีการใช้เหรียญแบบนี้ เพียงแต่คนเห็นว่า เฮ้ย มันเอามาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมาก
ครับ
ตอนนี้ที่เขาใช้กันมากสุดก็คือของหายาก rare item
อืม
หรือของที่มีมูลค่าทางจิตใจ
ครับ
เขาก็เลยเรียกว่ามันคือ digital art เพราะมันไม่ต่างอะไรกับภาพ painting Van Gogh Mona Lisa ที่มันมีชิ้นเดียวในโลก
อืม ครับ
แต่ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าความเป็นเจ้าของนั้นต่างจากโลกแห่งความเป็นจริง ดังนั้นอธิบายกลไกของมันนิดนึงครับ
คนที่ซื้อประมูล เอ็น เอฟทีไปเนี่ย
ครับ
เขาจะได้สิทธิ์ขาดในการเป็นเจ้าของผลงานชิ้นนั้น
อืม
แต่ในความหมายก็คือคนทั่วๆไปอย่างพี่หรือผมก็ยังสามารถดาวน์โหลดผลงานนั้นได้ปกติเลย
ครับ
Save Image As กด
อ้าว
Save กดดาวน์โหลด กดอะไรได้ปกติทุกอย่าง ผมก็ยังสามารถเอาภาพเนี่ยมาตั้งเป็น wallpaper เอาภาพ Charlie with me หรือเอาภาพเอ่อตัวมีมสาวน้อย
ฮะ
Disaster Girl เนี่ยมาตั้งเป็นภาพ wallpaper ผมได้
แล้วซื้อไปทำไมฮะ
แต่คนที่ซื้อไปเขารู้อะครับผมว่าตัวผลงานตัวโทเค็นนั้นมันก็อิงอยู่บนบล็อกเชน แล้วเขาก็เป็นสิทธิ์ขาดในการถือครองผลงานชิ้นนั้นแต่เพียงผู้เดียว
อา เป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของที่แท้จริงของผลงานชิ้นนั้นๆ เพราะเขาได้ซื้อจากตัวศิลปินไปแล้ว
มันก็เหมือนเป็นกึ่ง ๆ คุณค่าทางใจด้วย
ล้วนๆเลย
อ๋อ โอเค
อืม สมมุติว่าในอนาคตมูลค่ามันเพิ่มขึ้น
ครับ
เขาสามารถต่อยอดจากสิ่งนี้ได้
เอาไปขายต่อได้
ขายต่อได้
โอเค แต่ต้อง
อืม
ต้องเข้าใจกับทุกท่านอย่างงี้ก่อนว่า การเป็นเจ้าของของเขาไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ถูก ไม่ใช่ ownership ไม่ใช่ copyright ไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์ของมัน
อา อา
แต่ถือว่าเป็นเจ้าของผลงานชิ้นนั้นที่เรียกง่ายว่าสมมติว่าไปไล่ track ย้อนหลังในตัวแพลตฟอร์ม
ครับ
เราก็จะรู้ว่าผลงานชิ้นเนี้ยใครถือครองอยู่นะตอนนี้
อื
อืม
มเข้าใจแล้ว
อย่างเช่นสมมุติผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะของ
ครับ
Casetify ที่เขามีการประมูลไป ผมไปไล่
Casetify คือเคสที่ใส่พวก iPhone Samsung อะไรพวกนี้
เคสมือถือเลยอ่ะเขาขายอยู่บน
อา
OpenSea ผมก็ไปไล่ดูว่า
OpenSea คือเหมือนเป็นตลาด
แพลตฟอร์มใช่
แพลตฟอร์มในการทำ
ผมก็สามารถไปไล่ดูว่าใครเป็นคนชนะ แล้วก็ใครถือครองมันอยู่ได้ล่าสุด
ต้องบอกว่าอันนี้หลายคนอาจจะงง ๆ นิดหนึ่งว่ามันตีมูลค่ายังไงอะ กับไอ้ ไอ้ความเป็นเจ้าของแบบนี้อะ ราคามันขึ้นอยู่กับอะไร ทำไมมันถึงแพงมากขึ้นมากกว่านี้
มองอย่างนี้ครับผม ราคามัน มันเรียกง่ายๆมันคือผลงานศิลปะ
ครับ
มัน unique มันค่อนข้างมีความพิเศษในตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นราคามันจะขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาด
อืม
ตัว ชื่อเสียงของศิลปินคนนั้นๆ หรือของผลงานชิ้นนั้น
อืม
อย่างเช่นมีมต่างๆที่เราเห็น
ครับ
หรือแม้กระทั่ง story ที่เขาใส่ลงไปในตัวมัน อย่างของ Beeple นี่คือเขาบอกว่าเขาใช้เวลา สิบสาม ปี
อืม
ในการสร้างผลงานชิ้นนี้เพราะฉะนั้นมันก็มี
ครับ
value มีมูลค่าในตัวมันเอง คนซื้อก็เชื่อในสิ่งนั้นครับผม
พูดง่ายๆ คือจริง ๆ แล้วมันคือการตีมูลค่าขึ้นมาเองจากพวกเรามนุษย์นี่แหละ
ใช่ครับ ผลงานแบบสร้างสรรค์
มันไม่ได้มีหลักการพื้นฐานอะไรมันเหมือนพระเครื่อง
ถูก
มันเหมือนงานอาร์ต
อืมอืม
มันเหมือนทิชชู่ของปิกัสโซ
ใช่
ทุกอย่างเหมือนรองเท้าของดาราที่เราชื่นชอบ
ใช่
ของน้องพีพีบิวกิ้นถึงอะไร
อา ใช่
มันแล้วแต่เราเองว่าเราเราให้ค่ามันยังไงผมว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ
ครับ
demand supply
อืม
ว่าการที่เรามันเป็น limited edition เช่นการ์ดเกมของนักบาสเกตบอล
อืม ครับ
นักฟุตบอลในวงการกีฬาเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันเยอะนะฮะ
ใช่
ว่าเราจะผลิตออกมาไม่เยอะจำนวนไม่มาก หรือศิลปินเขาอาจจะมีการให้สิทธิพิเศษบางอย่างในการสมมุติว่าผมบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อไอ้สินค้าชิ้นนี้ของผมเนี่ยประมูลไปเนี่ยมันจะมีตอนพิเศษของ
ครับ อืม
Secret Sauce ออกมา
อืม
อะไรแบบนี้ถูกไหม
อืมใช่
มันอยู่ที่เรากำหนดเงื่อนไขด้วย
ถูกต้อง อันนี้ต้องบอกอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับบอกว่าเงื่อนไขที่ตัวศิลปินกำหนดในการเปิดขายผลงาน NFT ต่างๆเนี่ยก็แตกต่างกันออกไป
อืม
อย่างเช่นของตัว Beeple เนี่ยเขากำหนดไว้ว่าผลงาน first five thousand day ของเขา สมมุติกรณีที่ผู้ชนะการประมูลเนี่ยเอาไปขายต่อ
อืม
เขาจะได้ส่วนแบ่งการขายต่อเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครั้งที่มีการเปลี่ยนมือเจ้าของ
โอ้โห นี่คือ royalty ที่สุดยอดนะเข้าใจแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นปกติเนี่ย สมมุติว่าปิกัสโซขายงานชิ้นนั้นไปแล้วก็คือขายไปเลย
ครับ ขายไปเลย
ขายแล้วสมมติน้องนัทได้งานปิกัสโซชิ้นนั้นมาแล้วจะไปขายต่อ น้องนัทก็ได้กำไรส่วนต่างไปเอง
ใช่ มันคือการตัดจบแล้ว เราซื้อจากผลงานจากศิลปินมาแล้วก็ตัดจบช็อปที่เท่านี้แต่
อ่า ครับ ฮะ แต่ว่า อืม
ใน NFT เนี่ยมันสามารถกำหนดเงื่อนไขได้ flexible หลากหลายมาก ๆ อย่างเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไป
ครับ
ก็คือสมมติ อ่า ผมซื้อผลงานของ Beeple ไป
ฮะ
อนาคตสมมติผมอยากไปขายต่อเพิ่มกำไร
ครับ
ส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ต้องแบ่งให้กับ Beeple เขา
อา
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือหัวใจสำคัญที่น่าสนใจ อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าทำให้มันมีความแตกต่างจากงานบนโลกออฟไลน์อย่างนี้แล้วกันฮะ
อืม
คือในแง่ของการยืนยันว่าผลงานชิ้นนั้นเป็นผลงาน
ของใคร
original ของแท้จริง ๆอย่าลืมว่าโลกบล็อกเชนคือโลกที่คุณแก้ไขย้อนหลังไม่ได้
อืมอืม ใช่ มัน track ได้เห็นหมด
มัน track ได้เห็นทั้งหมดเลย มันมีตัวอย่างในงาน art ในทั่วโลกครับว่าที่เห็นอยู่เนี่ยแขวนอยู่อ่ะไม่ว่าจะเป็นหอศิลป์ที่ไหนเองก็ตามเนี่ยบางทีไม่ใช่งานของจริง
เป็นตัว reprint เป็นตัวอะไรก็ดี
หรืออาจจะโดนหลอก
ครับ
เพราะมันไม่มีใครรู้ใช่ไหมคนทำก๊อปปี้เป๊ะเลยใครดูเคยดูสารคดีไหมครับเอ่อพวกศิลปินจีนเนี่ยโอ้โหเขาวาดรูปแบบงานของปิกัสโซของโมนาลิซาแล้วมันมีข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นจริง
อืม ครับ
ถ้าคุณไป search จะมีงาน art ระดับโลกเลยที่คนซื้อไปปรากฏว่ามารู้ทีหลังว่าเป็นงานปลอมเพราะเขาไม่สามารถ
อืม
track ได้
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ในโลกของ NFT จะไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้น
มันเห็นทุกอย่าง
มันคือบล็อกเชน
มีข้อมูลถูกต้องได้
อ่ะ
track ได้เลยอืม
ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่มันมีความแตกต่าง แต่ก็นั่นแหละ
ครับ
ย้อนกลับมาสิ่งที่มันน่าสนใจสำหรับผมที่สุดก็คือว่าการแสดงความเป็นเจ้าของในการซื้อสินค้า หรือว่าประมูลสิ่งนี้ได้มาเนี่ยมันไม่เหมือนกับเราได้จับต้องแบบนี้
ใช่
บางครั้งเราไม่ได้งานชิ้นนี้มาจริงๆนะ
ถูก
ทุกคนก็สามารถมีแก้วแบบนี้ได้เหมือนกัน
กดเซฟ กดดาวน์โหลดอย่างที่ผมได้บอกไป
เออซึ่งอันนี้มันเลยทำให้น่าสนใจ แล้วที่ผมทราบมา ถ้าจะพูดให้เห็นภาพนะสำหรับเด็กผู้ชายที่เติบโตมานะ ดารา เอ วีแหมคุณรีบขำเลย
ครับ <laughs>
ก็ทำ NFT เหมือนกัน ขายภาพของตัวเอง ขายนู่นนี่นั่นเขาบอกราคาขึ้นกระฉูดเลย
อืม อืม
แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นเจ้าของเขา ทุกคนสามารถเห็นภาพไม่ได้ประมูลผมแค่ติดตามในฐานะที่ว่ามันน่าสนใจดี
พี่เคนไปประมูลป่ะครับอันนี้ โอเคครับ <laughs>
แต่ว่าเนี่ยมันเป็นตัวอย่างหนึ่งมันเป็นคุณค่าทางใจอ่ะ
อืม ครับ
ผมมีรุ่นน้องคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่าเขาไล่เก็บการ์ดนักบาสเกตบอลที่เขาชอบ
อืม
เท่าไหร่เขาก็เก็บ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 
อืม
แม้ว่าการ์ดนั้นบางทีคนอื่นอาจจะมีเหมือนกันก็ได้แต่เขาคือเจ้าของคนเดียวในโลก
ครับ คุณค่าทางใจ
โอ้โห นี่มันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งนะ ที่สำหรับคนที่สนใจงานด้าน art
นักสะสม
เออ collectible พวกนี้ผมว่ามันเป็นโลกที่คุณควรจะเข้ามาศึกษามากที่น่าสนใจมาก
ครับ
อ่ะ เราเห็นไปแล้ว เราเห็นวิธีการความเป็นเจ้าของการตีมูลค่า เราเล่าปรากฏการณ์ดีนิดนึงไหมว่าทำไมมันถึงมาถึงจุดนี้ได้
อืม
ผมทราบว่าจริงๆ NFT มันก็เกิดเนี่ยมันก็เกิดว่าพร้อมกับพวกบล็อกเชนพวก Bitcoin Ethereum มันก็เป็นไทม์ไลน์ที่มันเติบโตมา
มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด อ่า
แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้มันก้าวกระโดดคืออะไร
เมื่อกี้ที่เราได้เกริ่นไปตอนต้น จริงๆต้องบอกว่าตัว NFT ก็มีมานานแล้วนะฮะ เราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาสักพักแล้ว อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต แต่มันไม่ได้เป็นกระแสในกลุ่ม mass ขนาดนั้น จนกระทั่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมาประมาณเดือนมีนาคมครับ Beeple เป็นศิลปินคนแรกที่สามารถสร้างรายได้จาก NFT ได้เป็นกอบเป็นกำอย่างที่บอกไป First ไฟว์ thousand Day เนี่ยขายไปในราคา หกสิบเก้าจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
เรียกง่ายว่าข่าวเนี่ยฮะเป็น Talk of the Town ในช่วงนั้นเลยคน
อืมเป็น tipping point สำคัญมาก
ถูกต้องทุกคนมันเหมือนให้ความสนใจและ hype กับสิ่งนี้มากๆ เฮ้ยผลงานบน NFT ผลงานดิจิตอลเนี่ยขายได้ในราคาเท่านี้เป็นอันดับที่สามของโลกถ้าเทียบในเชิงของศิลปินที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ อืม
ซึ่งมันมาประจวบเหมาะกับช่วงที่ตัวกระแส crypto กระแสบิตคอยน์ทุกอย่างเนี่ยมัน
อืม
drive มาพอดี มันเลยส่งผลชิปต่อเนื่องทำให้ตัวกระแสของ NFT กลายเป็นกระแสความนิยมในกลุ่ม mass มากขึ้นคนเริ่มเปิดรับ
อืม
คนเริ่มสนใจ เฮ้ยทำไมมันคืออะไรทำไมมันถึงแบบสร้างมูลค่าได้ขนาดนี้
ครับ
อืม
แล้วยิ่งไปกว่านั้นข่าวเรื่องของคนที่ทำเรื่องการประมูลเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
อืม
ซอเทบี้
Sotheby's ครับผม
เขาก็เข้ามากระโดดในโลกนี้เหมือนกันถูกไหมฮะ
เปิดประมูลผลงานของศิลปินนะฮะที่ที่เข้าร่วมในโครงการนี้ผ่าน
ครับ
NFT เหมือนกัน
อืม
โดยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาขายผลงานที่เปิดประมูลผ่าน NFT ไปได้ที่ประมาณ สิบหกจุดแปด ล้านดอลลาร์ หรือ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
อืม
เหตุผลที่เขาเข้ามาใน area นี้เขาให้เหตุผลว่ามันเหมือนกับว่าสมมุติว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ให้บริการด้านการประมูลผลงานศิลปะแบบออฟไลน์เดิมๆ มันก็อาจจะโดน disrupt ได้ในวันหนึ่ง แล้วก็เห็นแล้วแหละว่า NFT มันเริ่มมาแล้ว
อืม
ตัวเขาเองเลยเอาตัวเองมาขยับมาลองทำ NFT ดู เพื่อที่จะได้เรียนรู้ศึกษาปรากฏการณ์ แล้วก็หาแง่มุม insight อะไรที่มันน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นจากจากตัวเทคโนโลยีตรงนี้
ครับ
ที่สำคัญเขายังได้ฐานลูกค้าที่เป็นกลุ่มนักลงทุนผ่าน NFT ไปกับเขาอีกด้วยในอนาคตอืม
อา อาน่าสนใจมากครับ ถ้างั้นถ้าเกิดว่า Secret Sauce จะลองทำดู หรือ Standard จะลองทำดู ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะว่าทำอะไรดีครับ ผมก็นึกไม่ออก อาจจะเป็นคลิปตอนแรกของเราหรือเปล่า หรืออาจจะเป็น
อัลบั้มภาพลับอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
<laughs> ไม่ต้องมีหรือเป็นบทความ
อ๋อโอเค ครับ
อะไรที่มี value เพราะว่า เอ่อ อย่างข่าว New York Times ผมเล่าย้อนหลังนิดนึง เหตุผลที่มันน่าสนใจที่มันราคาสูงขนาดนั้นเขาวิเคราะห์กัน
ครับ
เพราะว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาสัมผัสได้ถึง value ว่านี่คือการทำ NFT ครั้งแรกของสื่อกระแสหลัก
อืม
อย่าง New York Times
เขียนละเอียดมาก
อนาคต
ๆเลย
เออ อนาคตเนี่ย สมมติว่าคนทำ NFT เป็นเรื่องปกติ value ที่บอกว่านี่คือ first NFT ของ
อืม
New York Times หรือของสื่อกระแสหลักของโลกจะว่างั้นก็ได้ value มันก็จะเพิ่มขึ้นไปทันที
ใช่ เขาใช้คำนี้เลยครับพี่ We have proudly dedi- decided to dedicate sufficient funds and resource to invest in N F T as pioneer of this industry คือ
เป็นคนแรก
เชื่อในตรงนี้มาก ๆเลยกับการที่ตัว
อืม
New York Times ลงมาทำตรงนี้
ครับ เพราะฉะนั้นอีกมุมหนึ่งที่เราจะชวนคุยต่อนอกเหนือจากการที่เราซื้อเพื่อคุณค่าทางใจ
ครับ
คือบางคนก็บอกว่าก็เหมือนเล่นนาฬิกาหรือเปล่า เหมือนเล่นรถเก่าหรือเปล่าเล่นงานอาร์ตหรือเปล่าคือเอาไปลงทุนหรือเปล่า
อืม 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 อืม
ถูกไหมฮะ อ่ะ มันก็มีสองมุมก็คือถ้าเราจะซื้อ NFT เนี่ย มันต้องทำยังไงบ้าง
จริง ๆ แล้วก็คือตอนนี้มันมีแพลตฟอร์มที่เปิดหลากหลาย ผม list มา สาม แพลตฟอร์มนะฮะ หลัก ๆ เลยก็จะมี OpenSea ที่ผมได้กล่าวไปในตอนต้น
อืม
มีตัว Rarible แล้วก็มีตัว
Rarible อืม
Foundation
ครับ
app
อันนี้ก็
คือทั้ง สาม แพลตฟอร์มเนี้ยลองเข้าไปศึกษาดูจะมีรูปแบบผลงานศิลปะคนที่ขายได้อะไรเงี้ย
ครับ
คือโชว์ให้เต็มหมดเลยว่าแบบอยู่จะเข้าไปประมูลต้องเริ่มยังไง
ครับ
ต้องไปศึกษาโดยการแบบ link wallet ทำยังไง
อืม ซึ่งเราอาจจะไม่ได้พูดละเอียด แต่จริงๆก็คือคุณต้องมี wallet ของตัวเองแหละ
ถูกต้องต้อง link wallet เพื่อรับเงินนะฮะ
ต้อง ครับ ครับ อันนี้คือในแง่ถ้าเกิดเราสนใจจะไปซื้อ
หรือสนใจจะไปวางขายผลงาน
อ่ะ จะไปวางขายก็ได้เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรมาก
อืม
สมมติผมจะทำเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวผมอาจจะมีอีกคลิปหนึ่งทดลองทำให้ดู มันก็เป็นการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป แล้วก็กำหนดเงื่อนไข
กำหนดราคาประมูล
วันเวลา
deadline ในการปิดประมูล
ครับรวมทั้งอาจจะเป็นกำหนดวิธีการที่คนจะเข้ามา
อืม
แล้วก็จะไปขายต่อยังไงอะไร
หรือใช้ประโยชน์จากมันอืม
ครับ
ครับ
ซึ่งอีกมุมหนึ่งที่ที่อาจจะเล่าต่อก็คือว่าตอนนี้ส่วนใหญ่คนก็ทำใน Ethereum Chain
ครับ
เพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มหลัก อย่างที่ผมเคยกล่าวไปตอนหนึ่งว่ามัน World Computer
ครับ
แต่ Ethereum เนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งที่หลายคนรู้สึกว่า โอ้เมื่อไหร่จะเปลี่ยนก็คือค่าแก๊ส
อืม
ค่า fee นั่นแหละ มันแพง
ค่าธรรมเนียมแพงมาก
ผมได้คุยกับน้องคนหนึ่งที่เขาทำเรื่อง NFT ให้กับคุณหญิงแย้
อืม
ทำเพื่อเป็นเหมือนของขวัญอะไรแบบนั้นนะเขาบอกว่าค่าที่แลกเข้าเข้าไปจริงอ่ะไม่แพง สามพัน กว่าบาท แต่ตอนค่าเก็บค่า fee หรือค่าแก๊สเนี่ยพุ่งขึ้นไปหมื่นกว่าบาท
อืม
รวมๆแล้วการแค่ค่าเอาขึ้นขึ้นไปเก็บอ่ะหมื่นกว่าบาทจากค่าแก๊ส
อืม
ฉะนั้นตอนนี้ต้องจับตาอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจในวงการเขากำลังจับตาก็คือเรื่องของ Binance Chain
อืม มีข่าวออกมา
Binance ก็คือตัว trading
เป็นแพลตฟอร์มเทรด
เทรดที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับ Bitkub บ้านเราแหละ แล้วก็เหมือนกับ Coinbase ในสหรัฐ Binance เขาใหญ่จนกระทั่งว่าเขาทำ chain ของตัวเอง พูดง่ายคือทำมาแข่งกับ Ethereum เพราะว่าเขาทำแบบใหม่ขึ้นมา ฉะนั้นข้อจำกัดอะไรต่างๆที่ Ethereum อาจจะเคยมี
ครับ
เขาก็พยายามทำให้มันง่ายที่สุด ก็คือค่า
อืม
fee ก็จะต่ำลงทันทีค่าแก๊สก็จะต่ำลงทันที
ถูก
และอันนั้นนะผมว่าถ้าเข้ามาใน Binance ที่คนไทยใช้เยอะ หรือคนทั้งโลกใช้เยอะเนี่ย ไอความ mass ของ NFT เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปถึงขนาดไหน
อืม แล้วเพิ่มทางเลือกให้คนลงทุนด้วย
อันนี้ ครับ
ครับ
ยิ่งน่าสนใจเข้าไปกันใหญ่นะครับ ก็เป็นทั้งคนซื้อและคนขาย แต่อย่างน้อยที่สุดผมว่าหลักการหนึ่งที่ยังใช้ได้อยู่ ถ้าคุณเป็นคนซื้อนะ
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องของคุณค่าทางใจ อันนี้แล้วแต่คุณเลย แล้วถ้าคุณมีเงินพอ คุณชอบผลงานชิ้นนี้ น้องนัทอยากจะซื้อภาพลับของดารา เอ วี ก็ซื้อไว้เก็บไว้เป็นความเป็นเจ้าของได้หมด
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อเพื่อลงทุน
อืม
อันนี้ต้องคิดดูดีๆ เพราะเรื่องนี้การที่จะต่อยอดในแง่นั้นต้องบอกว่าโลกนี้ยังเป็นโลกใหม่มาก
อืม ถูกต้อง
ยังไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
อืม
แต่ท้ายที่สุดผมว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับคือมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทเท่านั้นเอง เหตุผลที่ตัวผมเองสนใจอันนี้มากไม่ใช่แค่ในแง่ของการลงทุน แต่ผมสนใจการเอาไปใช้ มันเป็นประตูเปิดอีกมากมายสำหรับ artist หรือศิลปิน
ถูกต้องครับ
หรือแม้แต่ตัว The Standard เอง
คนทำงานเชิงสร้างสรรค์
เชิงสร้างสรรค์ถ้าเกิดผมลองทำขึ้นมาแล้วเอาเงินที่ได้ไปทำการกุศลเราอาจจะไม่ได้เอามาทำเรื่องเพื่อธุรกิจอะไร มันก็เป็นการสร้างรายได้ใหม่ๆ หรือเป็นการมีเขาเรียกว่า
อืม
connection กัน engagement กันระหว่างเรา
และแฟน
และแฟนๆ ที่เขาอาจจะอยากจะเป็นเจ้าของอะไรบางอย่าง
ครับ
ของรายการ The Secret Sauce หรือของ The Standard ได้น้องนัทมองอนาคตยังไงอ่ะ
อืม ผมรู้สึกว่านี่เป็น เป็นช่องทางที่ดีมาก ๆ เลย ที่จะทำให้ตัวตลาดผลงานเชิงสร้างสรรค์ ตัวศิลปินมีโอกาสในการหารายได้ตัวเองเพิ่มเติม มีรูปแบบในการ
อืม
create ผลงานที่หลากหลายมากขึ้น สนุกมากขึ้น
อืม
ที่สำคัญก็คือโมเดลมัน มันหลากหลาย แล้วเขาไม่ต้อง เรียกง่ายๆว่าเขาสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปผ่านแบบช่องทางอื่นๆ
ครับ
อืม เขาสามารถทำตรงนี้แล้ว
ใช่
react กับตัวแฟนได้ทันที
อืม
มันเป็นช่องทางเป็นโอกาสที่การเพิ่มสร้างรายได้ในอนาคตให้กับเขาได้มหาศาล และยังสามารถมี interact กับแฟนๆ ได้ต่อเนื่อง อย่างเช่นกรณีของพี่ติ๊กชิโร่ที่ทำตรงนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อืม
มันเห็นภาพเลยนะว่า
ครับ
พี่ติ๊กก็ยังสามารถ interact กับแฟนผลงานในยุคนี้ได้อืม
ใช่ ซึ่งปกติต้องมีตัวกลางในการไปประมูล อันนี้ไม่มีตัวกลาง
อืม
ก็บล็อกเชนเลย ซึ่งผมว่าในอนาคตศิลปิน ทราบมาว่าเริ่มมีข่าวแล้วว่าเขาไปลิงก์กับ Spotify แล้ว Spotify เริ่มเริ่มสนใจ
อา ครับ
คุณลองคิดภาพว่าถ้าเกิดว่าศิลปินที่อยู่ใน Spotify เขาทำแบบนี้ แล้วมีเพลงลับ มี Exclusive คลิป
เป็นผลงานเพลงที่ไม่ได้ปล่อยออกมาแบบ Public
หรืออาจจะเป็นคลิปของจอห์นเมเยอร์ระหว่างซ้อมดนตรีอยู่ที่เป็นอะไรที่ปกติไม่ได้เป็น
อืม
Public
ครับ
ผมว่ามันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสื่อสารหรือว่าการสร้างแฟนๆ อีกรูปแบบ แล้วผมทราบว่าตอนนี้หลายๆ
ครับ
ที่เป็นแพลตฟอร์มทั่วๆไปอย่าง Spotify หรือหลายๆที่เนี่ยเขาเริ่มกระโดดเข้ามาแล้ว
ถูกต้อง
ในวงการฟุตบอลตอนนี้ถือว่าตื่นตัว นอกเหนือจากเรื่อง fan token เรื่องอันนี้ก็น่าสนใจมากขึ้น
มีการ์ดนักฟุตบอลใช่
มันก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เปิดโลกมากยิ่งขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งก็มีข้อที่ต้องระมัดระวัง ผมยืนยันอีกครั้งว่าเรื่องนี้มันยังเป็นความเสี่ยง
อืม
ยังเป็นเรื่องใหม่มากๆ ถ้าซื้อเพื่อคุณค่าทางใจเอาเลยครับมีความสุขกับมัน
อืม
แต่ถ้าซื้อเพื่อลงทุนอันนี้คุณต้อง
คิดดีๆ
พิจารณาดีๆ มีวิจารณญาณเยอะๆ เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องใหม่ เพราะฉะนั้นเรื่องใหม่ก็มีทั้งเรื่องที่เป็นโอกาสมากมายมหาศาล กับเป็นที่ความเสี่ยงมหาศาลเช่นเดียวกัน น่าสนใจครับว่าอนาคตจะเป็นยังไง และอย่าลืมครับ อยากให้พวกเราทำ NFT อะไรฮะ ลองส่งเข้ามา ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะทำ NFT ขึ้นมาจริงๆ เป็น tutorial ให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ